สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่แยกโรงไอติมนะครับคุณผู้ชมครับ มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับอยู่บริเวณของแยกไอติมนะครับหน้าโรงไอติมนะครับ มาเจอ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อทั้งหมูแหละครับ ชื่อร้านว่าอะไรครับก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงไอติมนะครับ ตามป้ายนะครับบอกว่ามีเนื้อวัวตุ๋นเครื่องในวัวตุ๋นแล้วก็หมูตุ๋นก็มีซี่โครงอ่อนหมูตุ๋นก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันนะครับคุณผู้ชมครับมากันเลยครับสวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับพี่ ครับที่นี่เปิดมานานหรือยังครับพี่
2 เดือนกว่าค่ะ
2 เดือนกว่านะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
8:30ถึง4:30ค่ะ
8:30ถึงบ่าย 4:30นะครับมีวันหยุดไหมครับ
ไม่หยุดค่ะไม่
มีเมนูอะไรบ้างครับที่ร้าน
ตามนี้เลยค่ะ
มีเนื้อมีหมูเลยนะครับมีเนื้อมีหมู เดี๋ยวผมจะลองสั่งไปชิมทำไมใช้โอ่งครับมันแปลกดีเหรอครับหรือว่ายังไงครับหรือเป็นสูตรของเรา โอ่ง
เป็น signature ค่ะโอ่งทองค่ะ
อ๋อเป็น signature โอ่งทองนะครับ
หม้อด้วยค่ะสวยงาม
เดี๋ยวผมจะลองเป็นเอาเนื้อตุ๋นเนาะ
ค่ะ
เส้นหมี่น้ำเนื้อตุ๋นนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองโอ้เดือดปุดๆเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ผมจะลองไปนั่งทานนะครับวันนี้อยู่ในร้านนะครับวันนี้ครับคุณผู้ชม
มีขาวนะครับ
ครับเส้นหมี่ขาวนะครับ พิเศษพิเศษครับ นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองชิมก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นนะครับแยกโรงไอติมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปลองชิมกันครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายในร้านนะครับของก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับก็ มีแอร์นะครับแล้วก็ร่มรื่นดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ มีผักฟรีด้วยนะครับตรงนี้นี่ครับ ผักฟรีนะครับก็หยิบใส่จานไปได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับคุณผู้ชมครับลงได้เลยครับลงได้เลย นี่แหละครับคุณผู้ชม น่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชมโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับเส้นหมี่น้ำนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้โหน่าทานมากครับดู มีเอ็นมีเครื่องในโอ้โหครับนี่แหละครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับของร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแยกโรงไอติมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ น่าทานจริงๆครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับคุณผู้ชมว่ารสชาตินั้น จะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมมาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแยกโรงไอติมแล้วนะครับคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ น่าทานทีเดียวเดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับคุณผู้ชมครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะลองชิมเป็นลูกชิ้นเนื้อก่อนนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ คุณผู้ชมดูนะครับมันก็จะมีม้ามนะครับคุณผู้ชมครับมา รสชาติเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ มาลองเอ็นครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นเอ็นนะครับ รสเด็ดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อหน้าโรงไอติมนะครับตั้งอยู่ที่นะครับพิกัดนะครับอยู่ที่แยกโรงไอติมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับฝั่งทาง หน้าโรงไอติมนะครับถนน เลี่ยงเมืองถ้าเรามาจากแยกพืชสวนเนี่ย เลยไฟแดงมานิดหนึ่งร้านจะอยู่ขวามือนะครับเราต้องไปยูเทิร์นกลับมานะครับถ้าสมมติว่าเรามาจากทาง แยกเกาะกลางน้ำหรือว่าแยกอสก็อยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับก่อนถึงแยกโรงไอติมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับสวัสดีครับ